อ่ะสวัสดีครับ และนี่คือช่อง เออคิดก่อนว่าจะลงช่องอะไรยังไม่ได้คิดเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคิดก่อน นีโอ พาตาลี Channel นั่นเองนะครับ อันนี้รับ บอกความลับอย่าไปบอกใครนะ ต่อรถไฟเล่นนะโอเคไหม อุปกรณ์ที่ใช้พวกนี้ใช้ได้โอเคนะพวกนี้เราใช้นะ แต่มีสาธิตด้วยแต่เราขอแกะออกก่อนนะครับ กระดาษร่างภาพนะคะ อันคือกระดาษร่างภาพนะครับตอนนี้เราอยู่ห้องบริเวณห้องของเรานะครับ นี่ครับเดี๋ยวก่อนนี่ครับไอ ตามสุคน เนี่ย ไอตามสุคนนี่แหละตามสุคนจริงๆ ตามสุคนนี่นี่ตามสุคนที่นอนอยู่ อ่า เดี๋ยวเราขอเช็คดูของก่อนนะครับ ว่าครบหรือเปล่าเพราะเราต้องร่างภาพในนี้นะครับร่างภาพนะครับ เดี๋ยวเราขอดูตรงนี้ก่อน สถานีเราแกะออกมาแล้วใช่ไหม นี่ครับนี่ครับสถานีอ่ะอ่ะ เนี่ยสถานีเดี๋ยวเราวางตรงพื้นก่อนนะครับ รถไฟเราใช้สองขบวนเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตอนนั้นทดสอบแล้วมันผ่านยังไม่หมดนะครับเพราะไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ อย่าท่านผู้ชมอย่างงนะครับว่าครั้งแรกในชีวิตไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวบางที จะบอกให้นะบางทีอาจจะสลับขบวนเอาเนี้ยมาอยู่ตรงนี้ บางทีเราอาจจะเปลี่ยนอันนี้ไปเป็นสายโซนนี้แทน แล้วขบวนนั้นออกมาสายนี้นะ ถ้า อย่างนี้นะนี่ อันนี้ตั้งชื่อได้ไหมให้ท่านผู้ชมเราตั้งชื่อคันนี้มา นี่ตั้งชื่อคันนี้มาคอมเมนต์มาได้ อันนี้ก็มาด้วยคอมเมนต์มาโอเคนะครับ เดี๋ยวเราขอเตรียมของเตรียมรางก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องไปไหนนะครับสวัสดีครับ อย่าเพิ่งซื้อแล้วก็เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราขอทำอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายตอนต่อให้ดูนะครับเพราะว่าต้องตั้งขาตั้งกล้องนี้นะนี่นะ ขอเลื่อนก่อนนะครับ นะครับต้องตั้งขาตั้งกล้องเพราะเลนกล้องเก็บไว้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องตั้งเพราะว่าถือไม่ได้นะครับเพราะต้องใช้สองมือวาดแล้วอีกมือนึงแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไปแหละ นี่นะครับตอนนี้ครับ เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ ต่อกันอย่าง ดีมากเลยนะครับ นี่ครับช่วยกันต่อนะครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับช่วยกันต่อนี่ ง่ายๆครับท่านผู้ชม อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือช่องด้าด้าพาตาลุย Channel นะครับ นี่นะครับ ช่วยกันต่อกว่าจะได้นะครับ นี่นะครับรีวิวรถคันใหม่นี่เดี๋ยวหยุดก่อนครับเดี๋ยวขอไปค่ะอันนี้อ่า รีวิวรถคันใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะ วันนี้เขาเพิ่งมาส่งก็ไป สั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับ พิมพ์ไปว่า รถไฟแพนด้าเขาชื่ออะไร พิมพ์ไว้ว่าโทมี่ หรือจะพิมพ์ว่ารถไฟแพนด้านี่ อยู่สวนสัตว์เลยเหมือนสวนสัตว์เชียงใหม่นี่ นี่ ด้านหลังนี่มันจะทำอย่างนี้ได้นะท่านผู้ชม โอ้รถติดอ่ะ เนี่ยข้างหลังมันจะเปิดปิดได้เหมือน รถไฟเลย นี่มันจะเปิดปิดตรงนี้ได้นะ ติ๊ดนี่ เนี่ยมันจะเป็นประตูนะ มันจะเป็นประตูใช่ไหม มันจะเป็นประตูปิดเปิดปิดได้นี่ นี่มันก็ปิด นี่ นี่ทำอย่างนี้ได้ หรือจะเปิดไว้อย่างเดียวนี่ก็ได้นะ แล้วเรา แล้วเราก็เดินปิดอย่างนี้นี่ นี่อ่ะเดี๋ยวเราลองให้มันวิ่งกัน ก่อนหน่อยนะ โอเคให้ลองวิ่งมันสักหน่อย นี่มีความลับ สับรางได้ คือเราต้องจับมาวางนะเราเราจะเลือกทิศทางไหนก็ได้นะครับ เอาผิดด้านโอ้ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน เออ คือเราจะเอาทิศทางไหนก็ได้ถ้าสมมติเราไม่ชอบตรงนี้ เราก็ สามารถถอยไปอย่างนี้ได้ นี่เอาเฮ้ยเฮ้ยลืมสับรางลืมสับรางครับ เดี๋ยวใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวสับรางลืมสับราง ลืมสับราง มันจะไปอย่างนี้ได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือช่องดาดาพัตรี Channel นะครับ รายการต่อรถไฟนะครับ ครับช่วยกันต่อนะครับกว่าจะเสร็จนะครับเพิ่งมาต่อตอนนี้นะครับ นี่มาถ่ายคลิปให้ดูด้วย วันนี้มีตอนถ่ายด้วย yes yes ที่นำเสนอไปเมื่อวันไหนนะ น่าจะเมื่อวานอะ รถไฟแพนด้า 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 สั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะครับ นี่ นี่นี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศทั่วๆหน่อยครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พูดสวยจัง โว้ ว้าวว้าวว้าว เนี่ย ไอเนี่ย สถานีสองอันเนี้ยสองสั่งมาใช่ไหม โห ไม่ได้เลยอะต้องไปซื้อที่สลับรางมาเลยนี่มันเป็นโบโบแง่งไงมันเป็นโบโบแง่งหมดเลยเราต้องคิดการต่อด้วยนะถ้าสมมติมัน มีแบบปิดแง่งอันนึงโวอันนึงเนี่ยสมมุติอันนี้ปิดแง่งใช่ไหมแล้วก็อันนี้โวเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้กำลังมุ่งมั่น คนหนึ่งต่ออีกคนหนึ่งถ่ายนะคะพอดี พอดีนีโอถ่ายครับเพราะว่า เพราะว่าจะได้ถ่ายคลิปไปด้วยประมาณนี้นี่ จะได้ถ่ายคลิปไปด้วย นะครับ เพราะว่าต่อมือเดียวมันไม่ถนัดเพราะว่ามือนึงไปหยิบของอีกมือนึงต้องมาช่วยดันเนี่ยมาช่วยดันแล้วก็กดลงนะครับมาเลยลำบากนิดนึง นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดมีนานะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อต้นไม้หรือผักอะไรอาจจะอัพให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ สวนผักหาขายไปนานและที่ช่อง นีโอ พัตลุย Channel เดี๋ยวอัพให้นะคะ แต่วันที่ยี่สิบเอ็ดอัพอัพให้นี่ยี่สิบเอ็ดนี่ นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวอัพให้ อัพให้ดูครับน่าจะถ้าสมมุติวันที่ยี่สิบเอ็ด ปลูกเสร็จถ้าว่างๆอาจจะมาอัพเลยหรือ ถ้าไม่ว่างก็อาจจะอัพยี่สิบสองนะครับ ใจกันต่อ อ่าอู้วู้วู้วู้เดี๋ยวเปิดรถไฟให้ดูหน่อยนะครับขอชั้นล่างนะคะพอดีชั้นบนจะทำชั้นสามนะครับ ว่าเดี๋ยวเปิดรถเริ่มช้าเพราะว่าทาง นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับ จะไปทางไหนดีเนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่ไปได้ครับนี่มันก็วนอยู่อย่างนี้นะครับ เอาแค่นี้เพราะว่ามันจะวนอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ให้ดูตอนต่อแบบเต็มๆเลย เนี่ยให้ดูคนแรกเลยช่องเนี้ยช่องเนี้ยช่องแรกเลยโทมี่ นี่นี่นี่ คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าปิดเทอมนะครับไม่ได้อุ้ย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 ไปเกี่ยวลาแป๊บเดียวโอ้โห เจ็บเลยนี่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  จะบอกให้เจ็บตรงไหนนี่นี่ ตรงที่ชี้ หัวถลอกเนี่ยโดนอย่างเงี้ยตลอด <laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เจ็บเลย เป็นอย่างเงี้ยตลอดเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง นะครับนี่ นี่ อ่ะให้ดูบรรยากาศหน่อย เราอาจจะถ่ายนานนิดนึงอาจจะถ่ายประมาณนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนเนาะเพราะว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะถ้าสมมุติท่านผู้ชมดูแล้วมันงงๆจังทำไมมันมีแต่อันนี้อย่าเพิ่งไปไปนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าเปลี่ยนไปก่อนอาจจะไม่ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ่ายอาจจะเห็นหน้าบางๆมันช่วงๆนะเพราะว่าถ่ายแล้วกล้องมันหมุนนะคะ อ่ะนี่ อันนี้ใช้ขาถ่ายแล้วก็จับนะครับเพราะว่าเมื่อย <laughs> ถ่ายงานแล้วมันเมื่อยนะครับเวลาถ้าสมมติปลูกผักจะได้ตั้งถ่ายไว้นี่ อ่ะเดี๋ยวขอ อาจจะช่วยเช็ครายละเอียด กดถ้ามันไม่ลงแล้วอะไรอาจจะช่วยกดให้มันแน่นหน่อยนะครับ ก็ช่วยบางเป็นบางครั้งถ้าดูอันไหนไม่แน่นก็ช่วยช่วยกันนะคะเพราะว่า นี่อันนี้ของเล่นนี้เล่นได้จนแก่นะครับเพราะว่า ความจินตนาการนะครับ สั่งซื้อมาได้นะ <laughs> สั่งซื้อได้นะครับไปซื้อที่ห้างหรือที่ไหน หรือ Shopee Lazada ก็สั่งได้นะครับ ของจินตนาการ ของเล่นนี้ดีมากนะเพราะว่าฝึกใช้สมองฝึกใช้จินตนาการนะคะ นี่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 จะต่ออันใหม่แล้วให้ดูก่อน นี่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  ไปถอดก่อนเออ นี่นี่นี่ไปชมนี่นี่นี่เออ นี่นี่นี่คันอันนี้เขา อันนี้ ไอ้เหลืองๆนี้นะครับเขาเรียกว่าตอหม้อนะคะตอหม้อคือเราจะสร้างแต่ชั้นสูงอย่างนี้นี่ อย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเรียกว่าตอหม้อครับเนี่ย เอาไว้ต่อชั้นสูงเนี่ยเป็นใต้ดินอย่างเงี้ยชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าตอหม้อนะครับถ้าถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ ไป search หาใน Google ก็ได้นะครับเขาเรียกว่าตอหม้อครับไอ้นี่ มา ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร
ทำอะไรพี่โอ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ตอม่อ แบบเตี้ย
ถ่ายคลิป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอม่อแบบเตี้ย
ตอหม้อแบบเตี้ยนะครับ เราสามารถต่อเป็นชั้นๆอย่างนี้ได้เนี่ย เนี่ย เราสามารถต่อเป็นชั้นๆตอนนี้มีมือเดียวนะ เนี่ยเราจะต่อสามารถต่อเป็นแบบชั้นๆได้ ถ้าสมมติเรามาวางตรงนี้ รถไฟก็จะชนก็วิ่งไม่ได้ คือต้องไว้เหมือนต่อจากตอหม้อเนี่ยอย่างเงี้ยนะ มันต้องไว้อย่างนี้
แหมลูกสมุนยังไม่เก็บเข้าไปอีกเหรอ
อ้าวยายพูดทำไมหนูถ่ายคลิปอยู่ เนี่ยอันนี้นี่ไม่นั่นช่วยกดเนี่ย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  กดปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราต้องสลับรางนะคะเวลารถไฟมานะเพราะว่า มันต่อไปไม่ได้มัน นี่นี่ต่อแล้ว นี่ นี่นะครับนี่ อันนี้ซูมให้เลยนะครับเนี่ยเห็นชัดๆเลย นี่ เวลาคนต่อเวลาบางเวลาทุกคนอะเวลาต่อต้องมีเสียง เสียงหายใจด้วยนะเพราะว่าเหนื่อย <laughs> นะครับไปกันต่อ มันมีที่ถ่ายพิงกำแพงนะจะได้เห็นชัดๆจะได้เห็นทั่วๆนี่ ถ้าบางคนหักหงายหลังไปนะจบเลยนะสร้างใหม่นะ อาจจะวางดูไม่สวยหน่อยพอดีมันต้องรื้อของออกมามันหายาก เนี่ย ถ้าสมมติอะขอแนะนำเลยเวลาเก็บนะเอาหนังสติ๊กอะไปพันเป็นสมุดสลับรางก็หาสลับรางมาให้หมดแล้วเอาหนังสติ๊กพันตัวโค้งก็หาอะไรไปอะให้หาให้เหมือนกันแล้วไปอยู่ในช่องเดียวกันแล้วหนังสติ๊กมัดถ้าใหญ่เกินมัดอีกก็เอาสองมัดเลยนะครับ ก็มัดเนี่ยมันคือมันต้องเหมือนแบบต้องมัดอะไม่นั้นมันจะหายากนี่ อันนี้รีวิวของใหม่อันนี้สั่งจากไหนนะ อันเนี้ย
Shopee
Shopee นี่นะสั่งจาก Shopee รีวิวของใหม่เลยนะ ถ้า Shopee มาดูคลิปนี้เป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยนะ นี่นะครับ นี่โอ้นี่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  เดี๋ยวนั่งบนเบาะถ่ายนี่สวยมากสวยมาก อันนี้ไอ้ที่สติกเกอร์เนี่ยถ้าสมมติท่านผู้ชมสั่งนะ มันจะต้องแปะเองเลยนะเพราะว่าเขาจะไม่แปะมาให้กลัวเขากลัวแบบสกปรกเลอะเทอะไงกลัวหลุด อ่ะตรงนี้ก็คืออ่ะ ถ้าสมมติอ่ะรถไฟวิ่งอยู่ตรงนี้เรายุ่งยุ่งเราจะจอดสถานีให้ได้แล้วไอ้เนี่ยมันใกล้จะถึงแล้วเรารีบคว้ามาเลย รีบรีบวิ่งมาเลยแล้วเราวิ่งให้ดีนะแล้วก็โปรดระมัดระวังนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเราทำอย่างนี้เลย ปึ๊บอันนี้คือ stop อ่ะอ่านอังกฤษ ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า stop เนี่ยอ่ะ แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วรถไฟจะหยุดเองโดยอัตโนมัติถ้าสมมติเราอยากให้รถไฟไปต่อนี่เรากดอย่างนี้ เลื่อนมาตรง go ปุ๊บ อันนี้ก็ยุบแล้วรถไฟก็ไปต่อได้ เลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆอันนั้น เนี่ยเราก็หาลายเนี่ยมาต่อก่อนที่มันจะเข้าสถานีอย่างเงี้ย มันก็จะ อ่ะมันต้องมันทำไง นี่รีวิวของใหม่เลยเนี่ยเนี่ยมีบันไดด้วยเหมือนแท้จริงจริง มีหลังคามีตู้กดบัตรนี่นี่นี่แล้วแถมจะบอกอะไรให้นะบันไดถอดเข้าถอดออกได้ นะครับเดี๋ยวขอใส่บันไดก่อนนะครับ มือนี่ต้องเนียนเลยนะเนี่ยใส่ยากเหมือนกันนะ นี่แล้วมันก็ มันเนี่ยเหมือนที่แตะบัตรเลยเหมือน บี ที เอส เลยนี่ มีลิฟต์แล้วก็ติดแปะสติกเกอร์ลิฟต์ด้วยนะ นี่แล้วเหมือนเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินบัตรเนี่ยตรงนี้ ก็เหมือนมีป้ายสถานีนี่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  เหมือนจริงเหมือนเหมือนรถไฟญี่ปุ่นเลยนี่นี่ นี่ตรงนี้ นี่นะนี่นะ เหมือนจริงเหมือนจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวของใหม่นะครับ แล้วเราใส่กลับเราต้องดูป้ายด้วยนะ ถ้าสมมติป้ายอยู่ตรงนี้เราก็ต้องหันมาทางนี้เพราะว่าเราจะต้องมันเพราะว่าเหมือนมันเป็นสถานีเออ ของแคล ของแคลมาก ของแคลมาก นี่นี่ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะมา ไอ้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอออะไรนะ
เสาเข็ม
เออตัว
เสาเหมือนรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่ะ พูดง่ายๆเนี่ยไอเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเหมือนเสาไฟฟ้า
น้ำหมดแล้วเนี่ย
คล้ายๆเหมือนเสาไฟฟ้านะครับ เนี่ยมันเป็นคล้ายๆเดี๋ยวขอซูมออก เนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนเสาไฟฟ้านี่ เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะ เนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนเสาไฟฟ้า มันก็จะเป็นเนี่ย เอ้าเฮ้ยมาแกะตอนไหนอะ
ไม่ได้แกะถุงมันขาดเอาถุงเก่ามาใช้
อ้าว ไอ้ตายอ๋อเนี่ยมันเป็นรางแบบแนวตรงอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้เขา เรียกว่าเป็นที่เครื่องทำความสะอาด เนี่ยพอรถไฟมาเนี่ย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  เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูขอใช้มือนี้ก็จะหมุนเลยเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะมาก นะ อันนี้เป็นสถานีที่ นี่ ไอเนี่ยอย่างเงี้ยนี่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  อ่ะหลบหน่อยหลบหน่อยไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสถานีเป็นแบบกระดิ่งพอรถไฟมาก็จะมีเสียง เนี่ยก็จะมีเสียงเป็นกระดิ่งนะครับ นี่ครับเป็น นี่มันจะคู่กับอันนี้ เป็นไม้กั้น ถ้าสมมุติเราจะเปิดให้เราเลื่อนไปอย่างนี้ เลื่อนไปตรงนี้ ตรง เนี่ย อันนี้เขา มาอันนี้เขาอ่านว่าอะไรนะเนี่ย เฮ้ยมานี่มา
ฮะ
อันนี้เขาอ่านว่าไง
ฮะ
เนี่ยเขาอ่านว่าอะไร
โอ้หลุดหมดละอะไรไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น
เนี่ยตรงเนี้ย
station ไม่รู้อ่านไม่ออก
เออก็อ่านไม่ออกขออาจจะมั่วไปนะครับ นี่มันก็จะเริ่มปิดได้ เดี๋ยว ถ้าสมมุติเรางงไงถามสามารถตอนไปซื้อสามารถถามเขาได้เลยนะครับ
ขอผ่านหน่อยค่ะ
รับเชิญครับ มีคนผ่านเดี๋ยวหลบก่อนขอถ่ายตรงอื่นก่อน
พรุ่งนี้เอาอะไรใส่บาตร
มันจะมีคู่กับอันนี้นี่มันจะคู่กับอันนี้เลยนะครับ
ถ้าไม่ซื้อข้าวมันก็มีเขียวหวานเนื้อขนมจีนเขียวหวานไก่ขนมจีน
นี่ เอ๊มาเห็นไหม
แกงส้มผักชีไข่พะโล้
เห็นไหม เห็นไหม
ผัดพริกแกง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเงียบหน่อยนะเพราะหนูจะถ่าย หา หาตัวสลับรางไม่กะ เดี๋ยว แบบนี้